ค่ะ สวัสดีค่ะ Happy วันก่อนวันตรุษจีน ตะกี้ไปเที่ยวตลาดมาแล้วก็ซื้อข้าวมากินด้วย อืม นี่น่ากินไหม เหมือนห่อหมกอะ แต่มีน้ำ เขาเรียกว่าแกงอะไรที่ใส่ใบยอ เหมือนห่อหมกเลย เออ น่ากิน วันนี้จะมาพูดไปกินไป ไม่ได้กินอย่างเดียวพูดด้วย ปกติก็พูดอยู่แล้วเนาะ เป็นคนที่ชอบพูด เป็นคนที่พูดไม่เก่งเลยอะ อืม ตั้งแต่เกิดมาก็นี่ชา ชาเขียว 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 ไปซื้อมา อืม แกงเขาเรียกว่าแกงใบยอ ใช่ นึกออกละ อืม อยากทำห่อหมกกินเหมือนกันอะ แต่ว่า แกงใบยอก็โอเค กินได้ เราอาจจะกินตอนหิวอะ อืม แต่แม่ค้าก็แกงอร่อย ยิ่งหิวยิ่งอร่อย เข้าใจทำ แต่คนรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักเนาะ คนรุ่นใหม่อาจจะบอกว่า แกงอะไรเนี่ย กินบ่เป็น เมื่อกี้ที่ตลาดสดท่าเสด็จ หน้าคลินิกเนี่ย คนเยอะจริงๆตกใจ ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนคนเยอะๆ ก็เลยไปถ่ายข้างใน ก็เห็นภาพวงแคบนิดนึง แต่โอเค อืม ไปเป็นไง อยากไปหาปลาในทุ่งเหมือนนะ คราวหน้าก่อน ปิดคลินิกไปดูปลาในทุ่ง รำลึกถึงอดีต ที่บ้านเป็นชาวนา อยู่ ตำบลดอนกำยาน อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี อืม แม่ก็ทำนา ตอนเด็กๆอ่ะ นึกถึงสมัยเด็กๆเนาะ ไปหาปลากันอ่ะ ปลามันหาง่ายง่าย ปลากระเพียน ลอยน้ำมา หลังเขียวเลยอ่ะ พอเห็นหลังเขียวมา นึกว่าปลาตัวใหญ่ พอเห็นเขียวใหญ่ เหลือตัวเดียว ที่ไอ้ตัวที่เห็นหลังเขียวน้อย ก็แปลว่าน้ำหนักมันเยอะเนาะ มันก็จม ไอ้เขียวมันก็เลยลอยมาให้เห็นนิดเดียว นั่นแหละ คว้าแต่ตัวแบบนั้นกันหมดเลย กลายเป็นตัวใหญ่ก็ดีใจอ่ะ อืม แต่มีความสุขนะ ถึงจะไม่ได้กินดิบดีเหมือนทุกวัน ทุกวันดีเปล่าไม่รู้นะ แต่ก็ว่าเขาก็ว่าเราอยู่อย่างสบาย อืม ถ้าเราคิดอยู่อย่างสบายมันก็สบาย เขาเรียกว่าความรับผิดชอบ ที่เหลือมันคือความรับผิดชอบ ทำใจให้สบายนะ ทำใจให้สบาย อืม อร่อย เติมน้ำแกงน้อยไปนิดนึง เจอน้ำแกงมาเติมใหม่ หาแกงไม่เจอ อ่ะ เจอแล้ว อืม วันนี้ของกินเยอะเลย ขี้เกียจไปข้างนอก เผื่อมีคนไม่สบายมาที่คลินิก อืม ก็อร่อยดี แกงปลา สมัยก่อนเนี้ย เป็นปลา ก็คือ เป็นแบบปลาสับอะ แต่นี่เขาเป็นแบบหมูสับ สมัยก่อนนี่แบบ ปลามันเยอะเนาะ ไม่เหมือนสมัยนี้ต้องเป็นปลาเลี้ยงปลาอะไรนี่ปลาในทุ่งเยอะเลย คนรุ่นพอพูดถึงขนาดนี้เลยรู้ว่าอายุเท่าไหร่ อืม อายุเป็นเพียงตัวเลขไม่สำคัญ อืม เป็นเพราะว่าเราชอบร้องเพลง สมัยที่วัยรุ่นไม่รู้จำจำไม่ได้แล้วใครร้อง คือเพลงอายุเป็นเพียงตัวเลข ถ้าเป็นคนละรุ่นเดียวกันนะอาจจะไม่เคยได้ยิน อืม ต้องพิมพ์ ใน YouTube หา เป็นเพลงวัยรุ่น อืม แล้วเราก็ชอบร้อง แต่ก่อนเนี่ย เป็นวัยรุ่นเรียบร้อย ตอนนี้ก็เรียบร้อยอยู่ ก็ขอขอบคุณ พี่ๆน้องๆ แฟนคลับ ทุกคนที่มาให้กำลังใจมากด ไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ อืม ก็ต้องเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ อืม และจะไม่ทอดทิ้งกัน อืม ก็สำคัญ เราถ้าไม่ทอดทิ้งกันเราก็ พากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะ ประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกัน ก็เหมือน ตอนเนี้ยเหมือนเรามาลงทะเบียนอะ ถึงแม้ว่า ลำดับชั้นน่ะ มันจะลดหลั่งกันไป สมมุตินะ อนุบาลถึงมหาลัยเนี่ย คนที่อยู่มหาลัยก็จะแบบจบก่อนหรือไม่ก่อนไม่รู้ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมต่างๆ ก็คือ การพบปะสังสรรค์ การ การทำขยันทำคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เราเชื่อมั่นว่าถ้าเราขยันทำคลิปทุกวันเราต้องประสบความสำเร็จแน่นอน เออ เพราะว่าคนที่มาให้กำลังใจเรา มันต้องโดนสักคลิปหนึ่งแหละ ประมาณเนี้ย ที่ ที่คนที่แบบ กว่าจะได้มายากมาก ยาก ยากแค้นแสนเข็ญ ละยาก ลำบากจนเลือดตากระเด็น ประมาณนี้แหละ อืม เพราะคนเราจิตใจมันแตกต่างเนาะ แต่เราก็ไม่ได้ว่าเขาหรอก ก็คือบางครั้งคนเราก็เลือกในสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง บางครั้งเขาอาจจะลืมคิดไปว่า ถ้าเขา ดูแบบ พิจารณา มันก็เหมือนคน เออซึ่ง มันมีทั้ง คำว่าปัญญาเนาะสติปัญญาคนเรามันแตกต่างเนาะ เอออันเนี้ยแต่ว่าคลิปทุกคลิปอะ มันมีประโยชน์ทั้งหมดแหละมันให้ข้อคิดอะ เออทั้งคลิป ที่เขาบอกว่าว้ายเนี่ยคลิปบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราชอบนะคลิปบ้านๆ เช่นคลิปหาปลา คลิป ไปลงขี้โคลนอะไรอย่างเงี้ยนะคลิปหมูหมากาไก่อะไรอย่างเงี้ยเราชอบหมด หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะแบบ ไม่ไม่ติเตียนหรือว่าอะไรใครทั้งนั้น เออเพราะว่าเรา ถ้าเราเลิศเลอ perfect อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ ติเขาได้ไหมถึงเลิศเลอก็เหมือนกับคนที่บรรลุอะเลิศเลอ perfect ก็ คนเรามันจะต้องผ่านเนาะก็เหมือนคนเราที่นับหนึ่งถึงสิบอะ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามก็นับกันไปเรื่อยๆอะไม่จบไม่สิ้นอะ เหนื่อยไหม เหนื่อยเนาะ แม้แต่นับเลข พอเราอายุมากแล้วอะนอนกระแบบกระแบบกระแบบอยู่ในที่เตียงอะแม้แต่นับเลขยังนับไม่ได้เลยคือสมองเนี่ยสั่งการว่านับเลขหนึ่งสองนับไม่ได้ แต่ใจรู้ว่าจะนับอะไรแต่ว่ามันอ้าปากไม่ออก เคยเห็นคนป่วยที่เขานอนแบบติดเตียงอะ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วเขาไม่ไหวอะตอนเขาไม่ไหวจริงๆอะ เออ เขาก็จะแบบ นอน กระแมบกระแมบกระแมบ ถามว่าสงสารสงสารมาก เหมือนคนที่แบบ เขารู้ทุกเรื่องนะอืม แล้วก็เรื่องพวกเวรกรรมหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับการที่เราพูดเล่นแต่มันกลายเป็นความจริง เช่น เราต้องขอโทษเขาด้วยนะ อืม คือเขาเป็นหมออะเป็นหมอแล้วก็ มันเขาเหมือนมีโรคผิวหนังสะเก็ดเงิน ขึ้น ที่แขนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนไปว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้ว สิ่งที่เราว่าใครก็แล้วแต่มันเหมือนมันเข้าตัวหมดแหละประมาณเนี้ยเออ ผู้หญิงกับโรคผิวหนังเนี่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นเนาะแต่บางครั้งอะมันเป็นเวรเป็นกรรม เป็นมกรรมพันธุ์ หรือว่าการแบบ จะจะว่าไม่ดูแลก็ไม่ใช่ดูแลและเยอะแล้วก็ยังเป็น ดังนั้นเราต้องแบบดูทั้งข้างนอกและข้างใน ภายนอก เอ่อ ใช้ครีม ทาแล้วก็กินน้ำ ให้ตามที่ร่างกายมันต้องการ เพราะมันสามารถขับสิ่งของเสียที่ทำให้ก่อโรคอะออกมาได้เนาะ วกกลับในวิชาชีพของตัวเองอีกอะ เออ บางครั้งเราก็ไม่อยากจะกล่าวถึงเนาะ เราก็อยากเป็นเหมือนทั่วๆไป เออ บางครั้งเรา เหมือนกับ อะไรนะ ไม่ถือสา สิ่งที่เราเห็นคือคนเราพอเขาเรียกว่าอาบน้ำ อาบน้ำอุ่น อาบน้ำร้อนอะไรมาก่อนแบบคนที่อายุเยอะเนาะ อืม มันก็ความคิดมันจะเหมือนรอบคอบ เหมือน เหมือนเยอะอะไรเงี้ย ซึ่งวัยรุ่นถ้าไม่เข้าใจก็คิดไปเยอะ แต่บางครั้งลูก ลูกๆที่เขายังเป็นวัยรุ่นอยู่ เราจะบอกว่าคุณครูอ่ะเขาอาบน้ำร้อนมาก่อน แล้วก็เขาจะพูดเยอะหน่อยเนาะ อยากให้ลูกศิษย์เป็นคนดีอะไรเงี้ย แล้ว เราก็บอกลูกไม่ต้องไป ว่าคุณครูเขาหรอก เพราะว่าเดี๋ยวพอเราแก่ตัวมาเราก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ย อยากให้ลูกศิษย์ได้ดี เออ และอีกอย่างหนึ่งก็คือพอเราอายุมากเนี่ย บางอย่างเรายังไม่ทันได้พูด เขาก็เหมือนว่าก่อนที่เขาจะลาจากโลกนี้ไปนะ ขอให้ได้พูดสักครั้ง ถึงแม้ว่าเด็กๆมันจะไม่เก็ตก็เหอะเนาะ อืม เราก็เลยเข้าใจวัยรุ่น อืม มันเหมือนวิชาชีพมันสอนมามั้ง ก็คือเข้าใจในทุกรุ่นเลย แล้วก็ให้อภัย เออ บางครั้งเราก็คือ บางคนน่ะเขาโดนเยอะแล้วเนาะ เขาเจ็บเนาะ เราก็ไม่อยากให้เขาอะเก็บคนนี้ไว้ ก็คือให้ออกห่างๆอะไรเงี้ย ก็เหมือนไปเตือนเขา แต่ก็ไม่ดีหรอก เขาอยู่กันมาต้องนานเนาะ ครั้นว่าเราจะเตือนเขาเนี่ย ว่าไอ้คนเนี้ยมัน มันคือเวรกรรมของเขาละ เราคิดจะจับแยกเขาออกจากกันเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันคือเวรกรรมของเขา ก็เหมือน แฟนคลับเนาะ คลิปช่องต่างๆที่เราได้มาเจอกันเนี่ย ได้เห็นหน้ากัน เพราะว่าวันหนึ่งเราก็จะต้องออกมาพูดอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำแบบเราก็เลยออกมาตาม ไม่ได้ไลฟ์สด แต่ว่าเราก็อยากพูดแบบเนี้ย เออ คือก็อยากให้ทุกคนได้เห็น เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมดาหรือว่าเราจะต้องมารู้จักกัน เออถ้าผ่านไปเนาะผ่านไป กับเนี่ยมีรายชื่อไว้แล้วนะกับคนที่เขาอยู่แต่เรายังไม่รู้ว่าเขาอยู่พรรคไหนพรรคไหนกันบ้างอะไรเงี้ยแต่บางคนเขาก็อาจจะยังยังไม่อยาก รู้จักเราก็ได้ตัวเป็นๆนะนะอยากรู้ได้แต่แค่คลิป แต่บางครั้งแล้วถ้าเราผ่านไปเที่ยวเนี้ยเหมือนไปทำคลิปที่ต่างจังหวัดเนี้ย เราก็อยากเจอพี่น้องที่ในจังหวัดนั้นๆนะนะ เรามารู้จักกันก็ดีเหมือนกันเนาะอืมเพราะว่า เราเนี่ยคือคนดีคนหนึ่งอะเออมีการยกย่องปอปั้นตัวเองอีกเออคนดีมากด้วยไม่ได้ดีธรรมดา อืมก็ กินข้าวยังไม่อิ่มเลยเนาะแต่ว่าเวลามันล่วงเลยมาเยอะแล้วกลัวพี่น้องจะรำคาญ อืม เขาคงไม่รำคาญหรอกเพราะเราก็ยังไม่รำคาญเขาเลยอืม อืม อร่อยอร่อยอร่อย อืม อยากให้รู้ว่าอยากให้ให้รู้ว่ากินอะไรบ้างจะกินให้ครบ จะได้แบบ ไม่ใช่จานเดียว มีอะไรกินต้องเยอะต้องแยะอืมอืม อืม อร่อย น้องเขามาเพิ่งเพิ่งมาเปิดร้านที่ตลาดสดท่าเสด็จได้อาทิตย์หนึ่ง ส่วนใหญ่เราจะชอบกินของพวกเนี้ย เลยอ้วน แต่จริงๆเรามีทางออกออกกำลังกาย อืม อืม ชิม ชาเขียวอย่างว่านะหอมเออชามันหอมจริง หอมมาก รสชาติดีต่างหากอืม รสชาติดีมากเลย อืม เออแต่เขาแปลกไม่มีเบอร์โทรศัพท์อ่ะ อืมจริงๆเขามีเบอร์โทรศัพท์ได้นะ ขวดละสิบบาท โอเคเลยอะเอาใส่น้ำแข็งอะไรรวมกันแล้วก็ พูดถึงอะเพราะเราไปซื้อที่อื่นมันสิบเก้าเนาะซื้อนี่สิบบาทแล้วซื้อน้ำแข็งอีกบาทเดียวหรือห้าบาทอะไรเนี่ยบาทเดียวคงไม่มีแล้วแหละสมัยก่อน บาทเดียวมันสมัยก่อนห้าสิบตังค์อะไรเงี้ยอืม อืมอืม กินกับน้ำชาอร่อยมากอืม อืมอร่อย อืม อืม แต่ไว้แค่นี้ก่อนนะคะกำลังอร่อย ค่ะสวัสดีนะคะ แม่นิ่ม Channel บ๊ายบาย